เคยไหม มีเพื่อนในไลน์เป็นร้อย มีคนทักทั้งวัน โทรศัพท์ไม่เคยเงียบ แต่พอกลางคืนมาถึง กลับรู้สึกเงียบโคตรๆเลยอะ คือมันไม่ใช่ไม่มีคนรอบตัวนะ แต่มันเหมือนไม่มีใครจริงๆสักคน ฉันเคยอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็สงสัยมากว่าทำไมบางคนถึงมีเพื่อนเยอะ แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด ซึ่งพอคุยกับหลายคนมากขึ้น เราเริ่มเห็น pattern บางอย่างนะ มันไม่ใช่เพราะเขาเรื่องมาก ไม่ใช่เพราะเขาเลือกเยอะ แต่มันเกี่ยวกับบทบาทที่เขาเล่นอยู่ในทุกความสัมพันธ์เลยอะ บางคนเป็นเพื่อนที่ทุกคนรัก แต่ไม่ใช่คนที่ใครสักคนจะหยุดฟังจริงๆ แล้วพอไม่มีใครเห็นด้านอ่อนแอของเราเลย ความเหงามันเลยดังขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครสังเกต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Peoplelogy ช่องที่อธิบายพฤติกรรมของมนุษย์
เออ อันนี้จริงมากนะสวัสดีเช่นกันครับ ผมสังเกตว่าคนที่เพื่อนเยอะ ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่ดูโอเคตลอด แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเป็นคนตลก เป็นที่ปรึกษา เป็นคนรับฟัง เป็นคนแก้บรรยากาศ แต่แทบไม่มีใครถามเขาจริง ๆ ว่า มึงโอเคไหม แล้วที่โหดกว่านั้นคือ คนแบบนี้มักจะไม่กล้าพูดด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่โอเค เพราะกลัวเสียภาพ กลัวเสียบทบาท กลัวว่าถ้าหยุดเป็นคนเก่ง คนเข้มแข็ง คน friendly แล้ว คนจะหายไป มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนเยอะมาก แต่ไม่มีพื้นที่ให้ความจริงใจเลย เหมือนมีคนอยู่รอบตัวเต็มไปหมด แต่ไม่มีที่ให้วางใจ ซึ่งอันนี้ในเชิงจิตวิทยา มันคือ loneliness in connection เลยนะ เชื่อมโยงแต่ไม่ถูกเห็น
ใช่ แล้วสิ่งที่เจ็บกว่านั้นคือ คนกลุ่มนี้มักจะถูกเข้าใจผิดว่าไม่เหงา เพราะดูมีสังคม ดูสนุก ดูมีคนรุม แต่จริงๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เหงาที่สุดในห้องนั้นเลยก็ได้ เพราะทุกความสัมพันธ์มันตื้นไปหมด คุยได้ หัวเราะได้ แต่พอจะพูดเรื่องลึกๆ เรื่องที่ไม่สวย เรื่องที่กลัว เรื่องที่อ่อนแอ ทุกอย่างมันเงียบหมด แล้วมันไม่ได้เงียบเพราะเพื่อนไม่ดีนะ แต่มันเงียบเพราะเราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองเป็นแบบนั้นกับใครเลย บางคนโตมากับความเชื่อว่า ถ้าอยากมีคนอยู่ข้างๆ ต้องเป็นคนที่เขาชอบ ไม่ใช่คนที่เราเป็น พอเป็นแบบนี้นานๆเข้า ตัวตนจริงๆ เลยไม่มีที่ไป
แล้วมันเชื่อมกับอดีตเยอะมากนะ หลายคนที่เพื่อนเยอะ มักโตมากับการต้องเอาใจเพื่อความอยู่รอด เป็นเด็กที่ต้องน่ารัก ต้องไม่สร้างปัญหา ต้องทำให้บ้านสงบ พอโตขึ้นสมองมันเลยเรียนรู้ว่า การมีคนสำคัญกว่าการมีพื้นที่ปลอดภัย เลยเก่งมากเรื่องอ่านอารมณ์คนอื่น แต่ไม่เคยอ่านอารมณ์ตัวเอง เก่งมากเรื่องปลอบคนอื่น แต่ไม่รู้จะปลอบตัวเองยังไง แล้วพอไม่มีใครมองเห็นความเหนื่อยนั้นจริง ๆ ความเหงามันจะไม่ใช่เหงาแบบคิดถึงใครนะ แต่มันจะเป็นเหงาแบบไม่รู้จะเป็นตัวเองกับใครได้ ซึ่งอันนี้โคตรลึกและโคตรเจ็บ
ฟังแล้วอยากหยุดตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันฉันเลย ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบเปลี่ยนอะไรตอนนี้ก็ได้ แค่รับรู้ก่อนว่าความรู้สึกนี้มันมีเหตุผล คุณไม่ได้อ่อนแอ ไม่ได้เรื่องมาก และไม่ได้ผิดปกติ คุณแค่ใช้ชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เคยให้พื้นที่กับความจริงของคุณเลย และถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่คนเดียวเงียบๆ ขอให้รู้ไว้นะ ว่ามีใครบางคนเข้าใจคุณจริง ๆ อยู่ตรงนี้
อีกอย่างที่ผมอยากพูดคือ คนที่เพื่อนเยอะมักจะไม่มีใครเป็นคนสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากมีนะ แต่เพราะเขากระจายพลังให้ทุกคนจนไม่เหลือให้ใครเลย ความสัมพันธ์มันเลยเยอะแต่ไม่ลึก แล้วพอวันหนึ่งชีวิตพังจริง ๆ เรื่องใหญ่จริง ๆ เขาจะไม่รู้จะโทรหาใครเลย เพราะไม่เคยฝึกการพึ่งพาใครแบบจริงจัง มันเลยกลายเป็นความโดดเดี่ยวที่เสียงดังมากในวันที่เงียบที่สุด
แล้วถ้าถามว่าแก้ยังไง ฉันว่าไม่ใช่การลดเพื่อนนะ แต่เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น เริ่มจากความสัมพันธ์เดียวก่อนก็ได้ กล้าพูดว่าไม่โอเคบ้าง กล้าบอกว่าเหนื่อย กล้าขอพื้นที่ แล้วดูว่าใครยังอยู่ คนที่ยังอยู่คือคนที่คุณไม่ต้องแสดงเก่งใส่เขา และคนนั้นแหละ ที่จะทำให้ความเหงามันเบาลงจริง ๆ
ใช่ และถ้าตอนนี้คุณยังไม่เจอใครแบบนั้นเลย ก็ไม่เป็นไรนะ บางช่วงของชีวิต เราอาจต้องเป็นที่ปลอดภัยให้ตัวเองก่อน หยุดฝืน หยุดแสดง หยุดเอาใจทุกคน ความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ต้องแลกด้วยการหายไปของตัวเราเอง ถ้าคุณต้องเก่งตลอดเพื่อให้มีคนอยู่ นั่นไม่ใช่ความผูกพัน มันคือการแสดง
สุดท้ายนี้อยากบอกกับคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่รู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดว่า คุณไม่ได้เหงาเพราะไม่มีใคร คุณเหงาเพราะไม่มีใครได้รู้จักคุณจริง ๆ แล้ววันหนึ่งถ้าคุณกล้าพอที่จะเป็นตัวเองกับใครสักคน ความสัมพันธ์เดียวอาจมีค่ามากกว่าคนทั้งห้องเลยก็ได้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าได้อะไรบางอย่าง เก็บมันไว้กับตัวนะ และถ้าอยากกลับมาฟังตอนแบบนี้อีกเมื่อไหร่ ที่นี่จะยังมีที่ให้คุณนั่งเงียบๆเสมอ